สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ลุงกิจจะเล่าให้ฟัง <laughs> ดูรถซะก่อนที่ครับ เคลื่อนตัวช้าๆ มองเพื่อความสุขนะครับ อย่าไปมองเพื่อเครียดนะ ผมเคยมาอยู่ฮะ เมื่อก่อนผมก็อยู่กรุงเทพมาก่อน แต่อยู่แค่10 วัน15 วันนะ <laughs> อยู่กับรถขนส่ง6 ล้อครับ แล้วก็อย่างนี้ฮะธรรมดา เพราะว่ารถมันคนไทยมันรวยดูดิรถตู้ขายเต็มเลยฮะรถเก๋งก็ขาย ไอ้นี่ซื้อขายด้วยดูดิ <laughs> ว่างว่างอันนี้อ๋อศูนย์เช่ารถนะฮะบริษัทก็บอกคัปปิตันจำกัด ก็เช่ารถแท็กซี่ขับ ไอ้ขับก็เขียนว่าเช่าว่างว่างว่างก็น่าจะเช่าอะไร <laughs> ก็อยากขับแท็กซี่ก็มาเช่าตรงนี้ได้ อันนี้ก็อยู่บางขุนเทียนมั้งพระราม2ซอย84ก็เขตบางขุนเทียนแล้วเดี๋ยวจะเลี้ยวรถไปทาง บางแคไปออกบางใหญ่อ่ะ12 กิโลถึงเทพฮะ หลักกิโลบอกอย่างนั้นครับ ก็เดี๋ยวไม่นานก็ เสร็จแล้วครับเนี่ยนะ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาพูดตรงที่ดินนะดินดีมากเลยท่านผู้ชมดูดิน นะครับดินดีมากครับ ปลูกต้นไม้ขึ้นสวยนะปลูกผักปลูกต้นไม้สวยนะแต่ก็ปล่อยให้ว่างข้างหลังนะ เล่นแต่อุตสาหกรรมหนักอย่างเดียวอย่างเช่นทำตึกอย่างเงี้ยทำตึกทำอะไรอะทำโรงงานอย่างเงี้ย ที่ดินก็ไม่ทำอะไรไม่อันนั้นก็ขุดร่องไม่รู้ปลูกอะไรปลูกต้นไม้ว่าไม่รู้ ดีแล้วลุงทำไปเถอะ เอาเป็นผมนะผมทำแลนด์มาร์ค ข้างหน้าเนี่ยถมให้รถจอดก้าวไปขึ้นไปจอดบนก้าวไปจอดจุ๊บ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 ทำแลนด์มาร์คเลย ดีกว่าไปทำงานเราเจ้าของดินก็รวยคนรวยซื้อนะรู้เลยคนรวย รู้ได้ไงอ่ะก็คนจนชอบขายไง ผมไม่ได้ด่าใครนะ เนี่ยคนรวยนะจองอ่ะที่ดินอ่ะแต่เมื่อถามว่าเขาคนรวยเขามาซื้อดินที่นี่เปล่า มาซื้อจากคนจนน่ะ ทำไมคนจนขายอ่ะไม่รู้ว่าก็ขึ้นหลักล้านขายแล้ว ขายไปไหนว่าหมดแล้วบัดนี้ จ่ายหมดแล้ว ก็จ่ายไม่เป็นอ่ะไม่เหมือนคนรวยก็จ่ายเป็น ว่าคนจนอย่าไปอิจฉาเขานะเขาจ่ายเงินเป็น คนจนจ่ายไม่เป็นแล้วลองถูกลอตเตอรี่มาสักใบดิ แป๊บเดียวหอบหับหมด หายหมด แต่คนรวยน่ะเขามีเงินล้านอ่ะ ก็สามารถเอาเงินล้านไปเพิ่มเป็นเงิน2 ล้านได้ก็เก่งเก่ง เราคนจนไม่เก่ง ผมก็จนนะไม่เคยรวยสักทีไม่เคยมีเงินล้านครับ เคยมีครั้งหายหมด <laughs> เอาเป็นว่า ต้องพยายามไม่ได้ก่อนเสียชีวิตก่อนตายนี่ขอให้มีเงินสักเก็บสักล้านหนึ่ง อย่าขายนะครับคนไหนที่ว่ามีที่ดินน่ะที่ได้ถวยขายหมดเนี่ยนะดู เนี่ยดูดิเห็นไหมผมให้ดูนะผมไม่ได้ว่าอะไรก็นะเห็นไหมที่ว่างไหม ถามว่าทำไมไม่ทำอะไรเอาก็เขารวยครับ คนจนขายให้อ่ะ แต่ถ้าเป็นของผมเนี่ยทำแลนด์มาร์กเลย แต่ว่าเขารวยแล้วก็จะทำทำไมแลนด์มาร์กใช่ไหม ดูในต้นอะไรนั่นสวยจังเหมือนหญ้านะ
หญ้า
หญ้าคล้ายๆใบหญ้านะนี่ถ้าเป็นของเรานะถ้าคนจนนะถ้าเขาฉลาดนะ เขาทำแลนด์มาร์คปลูกต้นไม้อะไรมั่งอ่ะไม้ไผ่ ไม้ไผ่สวยๆรู้จักไหม ไม้ไผ่สวยๆเยอะนะหลายสายพันธุ์นะเขาปลูกอ่ะไปเที่ยวที่พัทลุงบ้างนี่ ตลาดไม้ไผ่อ่ะตลาดไผ่อ่ะ ไม้ไผ่มีทั้งหมด50 ชนิดอ่ะ ไม้ไผ่สวยๆอ่ะ เคยเห็นไม้ไผ่จีนไหม ไม้ไผ่จีนนี่มันขึ้นต้นหนึ่งห่างต้นหนึ่งในหนังจีนนี่มันสายดูอ่ะ ปลูกต้นไม้ก็เป็นแลนด์มาร์คทำซุ้มตั้งใต้ต้นไม้ทำอุโมงค์ไม้ไผ่อะไรนะดัดลงที่กลัวอะไรอ่ะไม่ใช่มันยาก เสียดายเราไม่มีดินทำให้ดูรับรองสบายแน่คนแต่นี้มอง มีแต่ดินเพื่อนไปพูด คนไม่มีดินนี่พูดได้นะ <laughs> คนมีดินก็ไม่พูด รถติดครับพี่น้อง ตอนนี้ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับไปนู่นนะฮะเพราะว่าตรงนี้ครับมันเป็นหัวคันโหลกอยู่ที่บางขุนเทียนอะ ทางแยกนะครับทางแยกที่ ก่อนถึงบางขุนเทียนมันจะแยกไปบางใหญ่ไปบางแคแล้วก็ มันยิงตรงเข้ากรุงเทพ แล้วก็ถนนตรงเนี้ยเขาทำยิงตรงเข้ากรุงเทพนะ ไม่ใช่ถนนที่ขับนะถนนเนี่ยที่ขึ้นต่อหม้อนั่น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 น่ะมันยิงตรงเข้ากรุงเทพช่วงเนี้ยครับมันก็ต้องใช้แบบ เยอะมันแยกเยอะมันก็ต้องทำเยอะมันต้องไขว้กันไปไขว้กันมา ทุกคนรู้แหละ พูดแค่นี้รู้ มันเลยช้านิดหนึ่ง คนทำงาน ก็ทำช้าโครงการทำช้าเพราะว่าเนี่ยรถมันวิ่งไงเกะกะ เราคนขับเราก็บอกว่าเขาเกะกะเราเขาคนทำเขาบอกว่าเกะกะรถ <laughs> มันก็ธรรมดาครับอย่าไปโกรธถือโทษโกรธใครกันเลยครับ ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างครับผมไม่ได้รีบอะไรครับ คนไหนรีบก็มาแต่เช้าหน่อยครับถ้ามาทำงาน7 โมงต้องมาตั้งแต่ตีเที่ยงคืนนะครับ <laughs> รถมันโล่งรถมันโล่ง เป็นเรื่องเลยครับทีนี้ สงสัยก้าวซ้ายดีกว่าก้าวขวาดีกว่ามั้ง10 ล้อเบียดแม่ผมเข้าแล้วเนี่ย จะให้ผมเข้าไหมเนี่ย คนบ้านนอกครับเขาไม่ให้เข้าอ่ะ <laughs> ผมไม่น่าเข้ามาเลย พลาดนิดเดียวติดเลยครับเพราะตรงนี้มันเป็นทางแยกรถออกมาครับ มันเป็นทางแยกรถออกมาเห็นไหม นี่ครับ ก็มาจากอะไรอ่ะพุทธมณฑลนะครับ ไม่รู้สายอะไรผมไม่รู้แต่ว่า มาจากแยกพุทธมณฑลนะ
สถานีตำรวจแสมดำ
แสมดำอ๋อแสมดำครับตรงนี้ฮะ <laughs> แยกซ้ายอะฮะ แสมดำ ผมพูดผมเห็นอะไรพูดนั่นครับอย่าด่าอย่าว่านะครับอัปเดตไปเรื่อยๆครับคนไหนดูก็ขอบคุณคนไหนกดติดตามขอให้รวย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  ผมคนแก่ครับผมคนแก่ผมไม่รู้เรื่องครับผมบ้านนอกครับ แต่ผมก็ขับไปก็ถ่ายวิดีโอไปครับ นี่อ่ะมันจริงๆเรามาเลี้ยวตรงนี้ก็ได้นะที่กว้างๆอ่ะมันจะกว้างเวลาจะออกไปทางบางแคน่ะนี่ไหม อ๋ออันนี้ออกขวานะครับอันนี้ออกขวาออกซ้ายไม่ได้ครับเข้าซ้ายไม่ได้ชนมันตายเลย ก็ตรงนี้ครับนี่ตรงนู้นแยกซ้ายอ่ะอันนี้แยกขวานี่แยกซ้ายอ่ะไขว้กันไปไขว้กันมามั่วตัว <laughs> ภาษาใต้อ่ะมั่วตัว เนี่ยครับตรงนี้ครับที่จะแยกออกไปทางบางแคไปทางบางใหญ่ ครับแต่ขับตรงเข้ากรุงเทพครับขับตรงเข้ากรุงเทพและถนนที่เขาก็ทำตอหม้อก็คือขับมาทำตรงไปนู่นนะครับ ทำตรงเข้าไปนู่นนะ ตรงนี้มันเยอะรถมันเยอะ เหตุผลเขาบอกแล้วว่าทำสะพานทำมอเตอร์เวย์ทำอะไรอย่างเงี้ยเยอะ รถเลยติดหน่อยนึงสะสมครับสะสมพอสะสมไปเริ่มก็เยอะขึ้นนะครับ พี่หลวงเอ้ยโอ้โหแกทุกไวไฟอ่ะนั่นน่ะไวไฟอ่ะใช่ป่ะโอ้ไม่ใช่โซเดียมไฮ โปคอไซด์เหรออ่านไม่เห็นคลอไรด์อะไรทักอย่างอ่ะ สารเคมีครับท่านผู้ชม ไอ้ที่มาขวาเขาจะมาเบียดโอ้ยมึง อันตรายอันตรายเบียดก็ต้องรอที่ครับ <laughs> ขอโทษที่พูดมึงครับพระรามกำแหงไปหน่อย <laughs> พระรามกำแหงครับ ไม่เอาพ่อคุณรามจะไปอ้างแกละเอาพระรามกำแหงดีกว่า <laughs> โอ้แม่เจ้า สุดยอดนะเสร็จเมื่อไหร่นะสุดยอดเลยนะตรงนี้นะ ก็คืออยู่ทางขวานั่นก็คือเลนขวาเลนหลักนะคือยิงตรงเข้ากรุงเทพ อันนี้คือจะไปนนทบุรีครับ มันต้องชิดซ้ายแล้วก็แยกออกไปทางบางแค ตรงนี้ฮะถ้าเลี้ยวซ้ายเลยก็ไปออกนู่นนะ ไปออกสมุทรปราการครับปราการนะอ๋อ ลืมอ่านว่าเขาตอบว่าไงมั่ง <laughs> ตายแล้ว
มาระวัง
ไม่รู้มันเป็นยังไงนึกไม่ออกมันจะเอายังไง
ไม่
<laughs> มันจะไปซ้ายพี่น้อง มันเห็นคลิปมันดูอ่านเรียบร้อยแล้วก็ไม่ตอบอีกเลยเห็นราคา <laughs> 65,000 เองรถเก๋งกันนั้นขาย 65,000 ไหมเมื่อกี้จอดขายตั้งขายข้างทาง แต่ไม่รู้ดีแค่ไหน นี่ท่านผู้ชม ตรงนี้คือ ที่ก็ทำอ่ะก็ที่มันแคบเข้ามาไม่ได้เพราะว่า เนี่ยเขาทำก่อสร้างอยู่ ก็ไม่ว่ากันไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกแต่ว่าไอ้รู้ว่าที่รถติดเพราะว่าเขาเนี่ยเขาทำเสร็จเมื่อไหร่แล้วจะเจ๋งเลยนะตรงนี้นะบอกให้ ออกซ้ายสุดนี้คือขึ้นทางด่วนนะครับไปออกสมุทรปราการไปออกชลบุรี แต่ถ้า ก้าวกลางเขาไปออกบางแคครับไปออกนะไปออกบางแคไปออกจตุจักร แต่ถ้าขวาสุดนี้ยูเทิร์นนะท่านผู้ชมดูดีๆนะยูเทิร์นกลับสมุทรสาครนะ <laughs> ไอ้ที่เห็นเหล็กเขียวๆเนี่ยเขาไว้ยกไว้ข้างบนนะท่านผู้ชมไว้แขวนสะพานอ้าวแขวนมาแล้วนู่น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 แขวนเป็นข้อต่อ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 นั้นประมาณสัก3 เมตรได้ไหม แต่ละช่วงแต่ละช่วง3 เมตรนะ นี่ฮะโครงการใหญ่ยักษ์ สุดยอดขอบคุณลุงตู่นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ เสียดายนะฮะที่ไม่เลือกนะครับ นะ กินไม่ได้บอกกินไม่ได้รู้ไหมว่ามสะพานเสร็จเนี่ยทำให้เศรษฐกิจมันดี ต่างชาติก็อยากจะมาลงทุนเมื่อถนนหนทางมันคล่องตัวนี่คนสปป.ลาวหรือว่าคน เพื่อนบ้านเราเขมรหรือว่าเมียนมาก็มาเห็นก็ตกใจเลยนะว่าโอ้โหประเทศไทยเนี่ยไปขนาดนี้เลยนะ ตอนนี้สิงคโปร์เนี่ยเราพูดเขาไม่ได้อิจฉาเราหรอกครับแต่ก็กลัวครับเพราะว่าเมื่อไหร่ ที่โครงสร้างพื้นฐานของลุงตู่เสร็จเมื่อไหร่นะ สิงคโปร์หนาวแน่ครับเพราะว่าศูนย์กลางทุกอย่างมันอยู่ที่สิงคโปร์เดี๋ยวนี้ ดูสิงคโปร์ง่ายๆเลยครับ ช่องแคบมะละกานะฮะตรงนั้นอ่ะที่ โอ้โหเรื่องขนส่งสินค้าทุกอย่างที่ ต้องผ่านสิงคโปร์หมดอ่ะ ถ้าแลนบริดจ์ลุงตู่ทำเสร็จเมื่อไหร่หรือผ่านลงทำเมื่อไหร่แล้วสิงคโปร์ร้องแน่สิงคโปร์กับอเมริการ้องอ่ะ อเมริกาเนี่ยมันไม่อยากให้เกิดโครงการนี้นะ อันนี้เรา ไม่ได้ปักปำนะมันไม่อยากให้เกิดนะ เห็นไหม มันมีพรรคการเมืองอยู่กี่พรรคดูดิที่อวยอเมริกามีอยู่พรรคหนึ่งอ่ะใครจำได้ไหม มันชูนโยบายมันบอกจะเอาแบบไหปลาลูกมาลงอ่ะ แทนรถไฟฟ้าน่ะ นะ ใช่ป่ะ รถไฟฟ้านี่มันอยู่ของเนี่ยอยู่เขตญี่ปุ่นกับของจีนอ่ะเขาสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงอ่ะ แต่ว่าของ อเมริกาฝั่งอเมริกามันก็มีรถไฟฟ้านะแต่มันไปชูไอ้ไหปลาลูปอ่ะปลาไหลอ่ะปลาไหลที่วิ่งในรูอ่ะ วิ่งข้างบนมันเป็นรูเหมือนกับการสไลด์ของเล่นเด็กอ่ะเคยไปไอ้สยามไหมสยามสมัยก่อน
ไหปลาดุกตอนนี้น่าจะไหปลาร้า
<laughs> นั่นแหละมันชูไอ้ตัวนั้นน่ะซึ่งมันยังไม่ผ่านเลยครับท่านผู้ชม อเมริกายังไม่เอาเลยครับแค่มันคิดขึ้นมาเฉยๆทำเป็นกราฟิกขึ้นมา <laughs> แล้วทำท่อไว้ 3-4 โลให้ คน ที่ว่าโฮโฮไปดูงานนะครับ และคนโอ้ดูงานว่ามันอวยอ่ะมันไปอวยมันบอกว่าถ้าได้ผ่านมันจะเอาตัวนั้นมาแทนไหมแต่ลุงตู่ไม่เอานะลุงตู่มาโชว์นโยบายรถความเร็วสูงอ่ะของจีนอ่ะ รถไฟจีนอ่ะเหมือนอันดับหนึ่งนะเดี๋ยวนี้นะญี่ปุ่นยังเสียวๆเลยนะ <laughs> ญี่ปุ่นก็เจ๋งเหมือนกันนะญี่ปุ่นก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะ เดี๋ยวญี่ปุ่นก็มาก่อนจีนก็พัฒนามาหลังแต่ว่าไปแบบจิ๋วเลยนะ นี่ตอนนี้ก็กำลังผลิตรถไฟฟ้าจากกรุงเทพไปโคราชอยู่ ไอตอนนี้ผมอยู่นี่ฮะเลี้ยวมาแล้วมาออกทาง บางแคนะครับท่านผู้ชมบางแคแล้วพี่เข้ามาแล้วพี่ก็ไปปกติเร็วๆหน่อยครับ อย่ามาขวาง มันอันตราย เข้าได้ผมไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะผมไม่ชอบชิดขับรถชิดตูดใครอ่ะมัน พี่เปิดไฟให้อกล้อด้วย
ไม่เปิด
อันตรายอ่ะขี่รถไม่เปิดไฟ ขอเขาก็เปิดส่งสัญญาณหน่อย การเปิดไฟเนี่ยไม่ใช่ด่าแม่ฮะมีอยู่ครั้งหนึ่งครับก็ตีไฟไล่กันโหยิงกันตุ้มตามตุ้มตามเลย ไฟก็ไว้เปิดไว้เพื่อกันอุบัติเหตุครับ นี่ท่านผู้ชม14 นาทีแล้วครับเข้าเขตบางแคแล้วครับผมตัดคลิปก่อนครับ